ชาวกันนะคะธันวาคมนี้บอกได้เลยว่ากันแซ่บมากขึ้นนะคะออร่าเริ่มเปล่งปลั่งแล้วเพราะว่าคือดาวหลายๆดวงเนี่ย มันไปรวมกันอยู่ในภพสาชะภพสาชะเนี่ยถ้าเราแปลง่ายๆเนี่ยมันก็หมายถึงสังคมผู้คนการติดต่อนะคะ ปรากฏว่าเดือนนี้กันใครอยากจะปลีกวิเวกใครไม่อยากจะสนอะไรแล้วเนี่ยด้วยความจุกจิกวุ่นวายแม่หมอมั่นใจ นะคะว่าคุณเนี่ยยิ่งกว่าคนหาเสียงอีกช่วงนี้คุณจะอยู่ท่ามกลางผู้คนสังคม connection หรือพวกสายงานบริการต่างๆลูกค้าแน่นนะจ๊ะพ่อค้าแม่ค้าเตรียมตัวให้ดีสายเอาลงออนไลน์ก็เตรียมตัวให้ดีเถอะงานดุแน่นอนงานเยอะนะคะและดาวอังคารเนี่ย ดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพสาชะใช่ไหมเขาไปโคจรอยู่ภพพันธุ อ่าและเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะที่มีดาวเกต โคจรอยู่ด้วย นะไองานเก่างานเร่งงานด่วนโปรเจกต์เก่า อะไรที่จะต้องรีบเคลียร์อะไรที่จะต้องทำหรือแม้กระทั่งจะต้องรีบเจรจาเตรียมตัวนะจ๊ะกันเดือนนี้คุยเยอะมากติดต่องานเยอะมาก connection เยอะมากนะคะสายออนไลน์ก็ช่วงนี้ก็จะ present สินค้าค่อนข้างเยอะมันอาจจะเป็นช่วงปลายปีก็ไม่ไม่แปลกหรือบางคนช่วงนี้อาจจะต้องไปติดต่อญาติพี่น้องงานปีใหม่นะคะสังคมเยอะออกสังคมเยอะก็ได้เออ แต่อย่างไรก็ดีนะคะสิ่งที่โดดเด่นเลยถ้าเกิดใครเน้นในเรื่องงานและแม่หมอก็มั่นใจว่าคุณเน้นเรื่องงานแน่นอนนะคะเป็นเดือนที่จะมีคนเอ็นดูคุณนะ วางตัวให้ดีนะกันคุณนะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีดาวพุธดาวศุกร์ดาวที่เขาจับคู่กันเนี่ย เออแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพวินาศเราก็ต้องมีอ่ะบางอย่างเราต้องอดทนบางอย่างเมื่อเราเข้าสู่สังคมหรือการทำงานใดๆเราเก็บซ่อนไว้รับลมคมในเข้าไว้แต่เอาด้านดีๆนะคะด้านที่มีประโยชน์เดี๋ยวคุณจะได้ดีจังหวะนี้อาจจะมีโอกาสดีความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนคุณด้วยซ้ำบางคนอาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานเพิ่มเติม ดี นะคะ เออมีวาสนาดีอะเจรจาดีออร่าดีบอกได้เลยว่ากันเดือนนี้ดีแต่ถามว่าเครียดไหม ไอ้ปัญหาเครียดปัญหาแห่งความกดดันนะคะปัญหาเรื่องความจุกจิกวุ่นวาย มันยังไงมันก็มีแหละทำใจไว้เถอะนะคะเดือนนี้เนี่ยสิ้นปีมันก็เป็นจังหวะการปิดงานเก่าเคลียร์งานเก่าโปรเจกต์เก่านะหรือต้องตัดเรื่องเก่าๆอะไรที่มันเป็นปัญหาดาวเกตภพมรณะอะไรที่มัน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 เก่าๆอ่ะนะคะตัวแฟนเก่าอะไรก็ตัดตัดไปนะคะแต่เน้นย้ำว่าเดือนนี้งานดีมากรัวๆเลยนะต่อให้ดาวพฤหัสเนี่ยวันที่ยี่สิบสามนะเขาเดินถอยหลังไปอยู่ในภพกรรมะก็จริงแต่เนี่ย รวมๆแล้วเนี่ยช่วงยี่สิบกว่าๆได้ยี่สิบสามเนี่ยดาวเขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่ภพพันธุ ช่วงนี้ยิ่งขยันเข้าไปใหญ่ช่วงนี้ฮึกเหิมทะเยอทะยานนะงานการการเจรจามีความสำเร็จโอกาสแห่งความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแต่หลักๆคุณจะต้องเป็นผู้นำลูกค้าก็ดีแต่คุณจะต้องจัดแจงจัดการชี้แจงแถลงไขมันก็จะวุ่นวายมันเหนื่อยอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคคุณจะแก้ไขได้ดีและคุณจะมีความโดดเด่นคนจะให้ความเชื่อถือนับหน้าถือตากับคุณโอ้โหฟังแล้วเป็นยังไงสดชื่นขึ้นมาเลยทันทีนะคะกันช่วงนี้ขยันค่ะทำอะไรก็โอกาสมาค่อนข้างเยอะแต่เรื่องปวดหัวเป็นเรื่องธรรมดานะ แล้วก็ในจังหวะเดือนนี้ นะ มันจะเริ่มละมันอาจจะเป็นจุดที่กันเองเนี่ย เกตพรหมรณะเนาะ เริ่มทบทวนบอกแล้วอะไรที่มัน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 ไม่ได้ผลดีไม่ได้ดีคุณอาจจะเริ่มทบทวน คุณอาจจะคิดแล้วนะคะคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยต้องลุยต้องจริงต้องแกร่งต้องทำอะไรมากขึ้นนะคะกระแสดีไม่มีตกแล้วลุยไม่ได้ยั้งแน่นอนกันเนี่ยนะคะส่วนเรื่องการเงินแหมดาวมันวนวนเวียนแต่อาทิตย์ก็มาอยู่ในมาอาทิตย์เจ้าเจ้าเรือนภพวินาศเนี่ยก็ตามตามกันมานะคะตามกันมากับดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนการเงินดาวศุกร์เองก็เดี๋ยวได้ตำแหน่งเป็นปะมหาจักรบ้างก็เรียกได้ว่าอัตราเงินสดนะมันเข้าก็จริงแต่รายจ่ายไม่เบานะจ๊ะ นะบางคนรายจ่ายเพื่อสังคมญาติพี่น้องครอบครัวอ่ะช่วงปีใหม่หรือบางคนช่วงนี้จะต้องมีอะไรนะกระเช้าของขวัญหรือเปล่าเออนะคะคือช่วงนี้โชคจากงานมีแน่นอนแต่รายจ่ายก็มี และก็อาจจะเกิดจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะเออเพราะฉะนั้นจะเสี่ยงเสี่ยงดวงอะไรเสี่ยงหวยอะไรก็เบาไม้เบามือหน่อยความรักความสัมพันธ์แหมสี่หกเกาะคู่กันอย่างนี้ จริงๆกันช่วงนี้มีเสน่ห์สิคนโสดเนี่ย อาจจะมีคนมาจีบนะจ๊ะ เอออาจจะเป็นคนมาจีบอาจจะเนี่ยไม่ไม่จากเพื่อนจากญาติพี่น้องอ่ะคนใกล้ชิดใกล้ตัวแนะนำหรือคนที่คุณเคยเป็นเพื่อนเคยรู้จักกันมาก่อนช่วงนี้คุณจะฮอตมากนะคะแต่ถ้าเกิดคนมีคู่อืมคนมีคู่นะคนมีคู่พฤหัสเดินถอยหลังอ่อนแอบ้างบางทีอ่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกคุณจุกจิกกับแฟนคือคุณอยากให้แฟนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่แฟนก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าคุยกันได้นะเคลียร์กันได้เออมีอะไรอย่าปิดบังกันหรือบางทีคุณอาจจะมีอะไรเก็บไว้ในใจไม่บอกแฟนและอยากให้แฟนเข้าใจเออมันก็ไม่น่าจะมีใครเข้าใจนะเพราะว่า เออไม่มีใครเข้าใจเราได้อะเพราะฉะนั้นนะคะมีอะไรไม่เข้าใจคุณกรุณาคุยกันดีกว่าเออนะคะบางทีให้เขาเข้าใจเขาไม่เข้าใจอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ไม่เข้าใจแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่นะเอาล่ะสรุปกันในช่วงของเดือนธันวาหกแปด เออ มันเหมือนดีนะ แต่แม่หมอมั่นใจว่ากันน่ะ เหนื่อย เหนื่อย เพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันเยอะ เสาร์กับพระราหูอ่ะเขายังอยู่เรือนอริ มันวุ่นวาย นะคะ มันวุ่นวายจุกจิกกวนใจ แต่กระแสดวงดาวที่มันเดินเกาะคู่กันเนี่ย ก็ถือว่ายังอยู่ในทิศทางที่ดี แต่อย่างไรก็ดี คืออยู่เรือนอังคารดาวตัวเองไปอยู่เรือนอังคาร มันต้องวุ่นวาย มันต้องมีงานด่วนงานเร่งงานมีปัญหางานจัดการ แต่เผอิญว่าเดือนนี้เนี่ย ดาวมันอยู่ในทิศทางที่สวยๆ ต่อให้มันมีปัญหาอย่างไรก็ตาม อย่างที่บอกว่าโอกาสในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา โอกาสในเรื่องของความก้าวหน้า มีเสน่ห์ในด้านการเจรจา เดือนนี้กันเองเนี่ยแม่หมอเข้าใจบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนระมัดระวังตัว แต่คุณน่ะอาจจะต้องแบบเข้าสังคมต้องยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยไหม มีอัธยาศัยที่ดีหน่อยไหม ช่วงนี้ออร่ามันจะดี ใครจะได้ไม่ต้องมานินทาคุณ เพราะว่าดาวอาทิตย์มันก็ตามติดนะ มาจากวินาศอ่ะ บางคนก็อาจจะแบบหมั่นไส้คุณจุกจิกกับคุณนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเดือนนี้วางตัวให้ดีนะ แม่หมอไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องไปประจบประแจงเอาอกเอาใจ ไม่ใช่ค่ะ แต่หมายความว่าจงใช้ความน่ารักทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ ด้วยเหตุและผลที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสสร้างอัธยาศัยที่ดี คุณจะมีความก้าวหน้าและมีโอกาสที่ดี นะ และทุกอย่างช่วงนี้มันจะเร่ง มันจะเคลียร์ มันต้องทำ มันต้องไป มันต้องรับภาระนะ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้โอกาสให้งานให้นู่นให้นี่ให้นั่น แต่มาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่งควบคู่มาแน่นอน ไม่มีอะไรต้องกังวลนะ เหนื่อยทั้งนั้น <laughs> แต่เหนื่อยแล้วมันได้เก็บเกี่ยว และช่วงจังหวะนี้เน้นย้ำกัน แม่หมอมั่นใจอย่างหนึ่งกันเนี่ย มันมีจุดที่เหนื่อยเรื่องความสัมพันธ์หลายๆอย่าง ณ เวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงการสะสาง ปัญหาเก่า เรื่องเก่า แม้กระทั่งเรื่องหนี้สินเรื่องอะไร อาจจะมีการเปิดใจคุยนู่นนี่นั่นคุยกับเจ้าหนี้คุยกับคนรักคู่ครองเคลียร์กัน อย่าให้ต้องแบบคาดเดากันเลยนะคะ คุณมีอะไรคุณคุยกันตรงๆ คุยกันดีๆ มันน่าจะเคลียร์กันได้ดีนะคะ สำหรับพวกรักเก่ายังมีปัญหากันราคาซังคุณต้องคุยต้องเคลียร์ เดือนนี้สันติวิธีการเจรจาพาทีความอ่อนน้อมถ่อมตน มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่คุณจะเหนื่อยแหละ ยอมรับว่าเหนื่อย นะคะ ยืนยันว่าเหนื่อย แต่โอกาสดี งานใหญ่งานด่วนยิ่งปีใหม่มาเนี่ย อืม แล้วดาวมันเดินสวยๆเนี่ย เหนื่อยปวดประสาท แต่ได้เงิน มีความสำเร็จความก้าวหน้า จัดไปเลยนะ สายออนไลน์อย่าได้หยุด อย่าได้ยั้ง ลุยสู้จ้า โชคดี เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันนะคะ ใครที่กังวล เฮ้ย ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ ดาวพฤหัสไปอยู่ภพกรรมะภพดีนะคะเออเป็นคู่ครองมั่ง เป็นภพพันธุไม่มีอะไรมีปัญหานะคะ มันเหนื่อย <laughs> แค่นั้น แล้วก็ มันเหมือนเอาว่า ไม่ว่าคุณจะมีหุ้นส่วน ไม่ว่าคุณจะมีคนทำงานร่วมหรือผู้อุปถัมภ์ค้ำชู มันพึ่งได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักๆแล้วคุณต้อง นำ เออ อยากได้อะไรนำ ต้องเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน มันก็เหนื่อยอย่างเงี้ย แบกๆกันไปอย่างเงี้ย แต่ดาวมันอยู่ในจุดของความรุ่งเรืองนะจ๊ะ เหงื่อออกกี่เม็ดก็จะได้คืนเท่านั้นจ้ะ ใครตกงานก็เต็มที่นะคะ ช่วงนี้แสดงศักยภาพความสามารถสื่อสารให้ดี งานมีโอกาสอาจจะได้งานจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวเพื่อนฝูงเก่าๆก็ได้แนะนำ โอกาสดีจ้ะ ไปเลือกไพ่กัน อยู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม เลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ชาวลัคนาราศีกันย์ ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ โอ้ย <laughs> เหนื่อย <laughs> ปวดหลังหรือเปล่า ช่วงนี้ปวดหลังหรือเปล่า สิบดาบ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เราเปลี่ยนไพ่มา คือไม่ต้องกังวลหรอก มันงาน งานมันเหนื่อยจริงๆ อ่า แล้วดาวพุธมันก็เดินไม่ค่อยปกติอ่ะ เออ มันเนี่ย มันแค่ความรู้สึกคุณสถานะคุณมันแบกทุกอย่าง แต่บริบทรอบตัวมันดีไง เออ แหม เห็นไหม อุ้ยไพ่ดี ไม่ต้องกังวลหรอก แต่คุณเหนื่อย นี่ไง โอ้โห งานหนักค่ะ ภาระเยอะช่วงเนี้ยบางทีมีความกุ้มอกกุ้มใจความเบื่อความเซ็ง แต่คุณทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย พ่อแม่พี่น้อง คุณสร้างได้ดีแต่ภาระคุณเยอะ อ่ะ บางคนหน้าที่การงานน่ะ ไม่ธรรมดานะ นี่ไง โอ้ย เต็มที่กับงานเนาะ นี่ไง เฮ้ยคุณ เดี๋ยวนะ ระวังสุขภาพบ้างก็ดีนะ เออ การ ที่แม่หมอกำลังนึกอยู่เนี่ย กำลังนึกถึงดวงดาวโทษทีนะคะ เออ ไพ่กองเนี้ย มีอ่ะประเด็นหลักๆ เรามาระวังสุขภาพ สอง อาจจะไม่เรื่องสุขภาพ แต่งานอ่ะ มันค่อนข้างหนัก เนี่ยมัน Tower นะ ช่วงเนี้ย การกับการที่จะจัดการอะไร กับการที่จะดีลอะไรอ่ะ คุณต้องตรองดูให้ดี ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ ใช้วิธีสันติวิธีเข้าไว้นะคะ เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ไพ่มันดีนะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะคะ เออ ช่วงนี้บางคนอ่ะ เปลี่ยนสายงาน งานต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเคลียร์สต็อกปรับ ปรับระบบอ่ะ มันหนักที่คุณอ่ะ คุณต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น มันอาจจะไม่ได้แย่ไง แต่มันอาจมีการเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนระบบอะไรอย่างเงี้ย บางคนได้หน้าที่การงานก้าวหน้า แต่มันมาหนักที่คุณต้องจัดการภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเกิดขึ้นได้ ระมัดระวังการปวดหลังปวดหัวนะจ๊ะ เออ เนี่ย แต่ไพ่อื่นมันดีไง หลักๆนะปัญหาภาวะคนที่แบกปัญหาคืออยู่ที่คุณเหนื่อยที่คุณนอกนั้นไปในทิศทางค่อนข้างดีบางคนมีลูกน้องบริวารก็แบกจนหลังแอ่นนะจ๊ะ เออมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยพวกเจ็ดเหรียญเนี่ย มันเหมือนกับว่า พวกเจ็ดเหรียญจริงๆอะทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยคุ้มหรอก ขาดทุนไหม มันไม่คุ้มอ่ะเอออารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะหรือช่วงนี้ใครจะซ่อมบ้านซ่อมรถเอ่อซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านก็อาจจะเกิดรีโนเวทบ้านก็ได้ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ เออ งานเยอะภาระเยอะ นะ ความรู้สึกคุณเท่านั้นบริบทบางอย่างกำลังดี เออบางคนเนี่ย ความรักความสัมพันธ์มันก็ดีแหละแต่ว่ามันมันถ้าใครมีปัญหานะ คุณอาจจะ ถ้าเกิดคุณไม่เคลียร์กันอะ ไม่เคลียร์กันให้เข้าใจนะมันอาจจะแบบ ทะเลาะกันแล้วตัวคุณก็มีปัญหาเออมันไม่สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใครซ้อนๆนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งคนรักคุณซ้อนอ่ะมันจะต้องมีการเคลียร์กันแล้วมันจะเคลียร์กันไม่ลงตัวก็จัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ใครจะไปรักใครชอบใครอ่ะดูให้มันดีก่อนการตัดสินใจนะคะ จริงๆอ่ะมันได้เต็มหมดเลยนะเนี่ย มันได้เต็มหมดเลยนะแต่ว่า โหมันสิบสิบหมดเลยอ่ะ เข้มข้นทุกด้านแล้วกันนะคะเออเอาเป็นว่าสมมติคุณดวงดีเนี่ยมันก็เหนื่อยที่คุณแต่คุณสามารถหางานหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยโอกาสมีความก้าวหน้ามีแต่มันเหนื่อยที่คุณปวดหัวที่คุณอารมณ์ของไพ่กองเนี้ยประมาณนี้จริงๆนะ เออสมมุติว่าใครยังแบบโอ้ยยังเศร้าโศกคิดถึงรักเก่าคือมันต้องจบไง Tower อะไรสิ่งที่มันแบบสร้างมาแล้วอะอยู่มาแล้วยึดมาแล้วมันไม่ใช่ก็คือต้องจบจบแบบไหนอ่ะสมมุติว่าคุณเป็นคนแบบนี้แต่อยากดีกับแฟนคุณก็ต้องยอมคุยกันแล้วเราเริ่มกันใหม่ไหมเรา คบกันแบบเดิมไม่ได้แล้วหรือเราจบกันไปเลยต้องจัดการ นะคะต้องจัดการ เนี่ยมัน มันสิบสิบไปหมดเลยอ่ะโหเป็นแม่หมอใส่จะปวดหัวแย่ช่วงนี้ <laughs> ภาระหน้าที่บางทีงานด่วนงานเร่งนะคะมันอาจจะไม่ได้แย่เพราะไพ่บริบทมันดีงานด่วนงานเร่งงานรีบงานทำงานรวดเร็วงานอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บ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 ต้องทำนะคุณก็เบื่อเบื่อนะคะทำได้และทำจนสำเร็จด้วยบอกไว้ได้เลยว่าไพ่กองนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณทำได้และทำสำเร็จแต่จงใช้ความเป็นพระสังฆราชมองด้วยความเมตตาอย่าโมโหอย่าใจร้อนอย่าจุกจิก เออถึงจะจุกจิกแต่ก็มองด้วยความเมตตานะคะจัดการได้ทุกเรื่องแน่นอนไม่ต้องกังวล ใครมีปัญหาภาระหน้าที่เหนื่อยๆท้อๆแต่สุดท้ายคุณจัดการได้จำไว้นะคะ Tower เกิดขึ้นสิบดาบเกิดขึ้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแน่นอนบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเองความยึดติดนะการไม่ใส่ใจตัวเองอาจจะต้องเปลี่ยนมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ได้สิ้นปีแล้วเนาะปีหน้าก็ต้องดูแลตัวเองดีๆไพ่มันดีนะแต่ มันมาจุดที่คุณอะเออมันมันมันมาตกที่คุณอะคุณจะทำอะไรภาระอะไรคุณจัดการเอาแล้วกันแต่คุณจะทำได้ดี นะคะโชคดีค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่สองนะคะ ชาวกัน โอ้โห เปิดรับโอกาส <laughs> เฮ้ย กันเป็นอะไรเนี่ย ไพ่กองที่หนึ่งก็ล่อแร่ ไพ่กองที่สองก็ เดี๋ยว แม่หมอว่าว่า <laughs> เป็นอะไร ทำไมอ่ะ เดี๋ยว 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 อ๋อ เข้าใจละ คิดถึงดวงนะ เบื่อ คืองานมันด่วน งานมันเร่ง บางเผอิญนะ บางคนมันมีเรื่องราวที่มันเรื้อรัง มันจบไม่ขาดอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เธอ Tower เหมือนกันเลยอ่ะ ไพ่ปิด ปิดท้ายไพ่กองที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอแป๊บหนึ่ง ขอแป๊บหนึ่ง ทำไมเหมือนกันน่ะ สิบเหรียญเกิดขึ้น เหมือนว่ากันเนี่ย อยากจะจบอะไรบางอย่างนะ ช่วงเนี้ย หรือ เหมือนคุณกำลังเบื่อและอยากอยู่คนเดียว อะไรที่มันยืดเยื้อยาวนานนะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากสนใจอะไรละ หรืออาจจะเป็นช่วงแบบเอออยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียว อยากใช้เวลากับตัวเองมากกว่าที่จะไปวุ่นวายอะไรกับใคร นะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะหลักหนักเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะมันมีเดอะเดท นะ อะไรที่มันค้างคาใจกันเนี่ย คุณอาจจะจบ หรืออาจจะทะเลาะกันเลยนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเกิดปัญหาเกิดขึ้น คุณอาจจะตัดสินใจที่จะไม่ ที่จะเดินไปไกลอ่ะ เออ ไม่รู้อ่ะ มันจบแล้ว มัน มัน มันไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้นะ สำหรับใครที่มีปัญหา หรือถ้ามองไปในเรื่องของการงาน บางคนกำลังตัดสินใจ เกิดการเปลี่ยนแปลง บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ความคุ้มค่ากับคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ คนรักคู่ครองไม่ได้ให้ค่ากับคุณ คุณก็คงตัดสินใจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ไพ่หลักคือ The World เปลี่ยนแล้วดีนะ บางอย่างอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงด้านนั้นก็ได้ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงจากภายในของคุณ คือ อะไรที่มันทำเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ ชีวิตคุณเบื่อ คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง นะ คุณอาจจะปรับเปลี่ยนปีหน้าฉันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ฉันจะไม่เป็นอย่างนี้ เอ่อ จากอ้วนจากผอมฉันก็ปรับเปลี่ยนออกกำลังกาย มันเกิดขึ้นได้ และเป็นจังหวะของการใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้ดีนะคะ เอาเป็นว่าไพ่กองนี้เหมือนคุณอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ปัญหารอบตัวฉันอยากจะหนีกับมัน ฉันเบื่อแล้ว ฉันสู้ ฉันทุ่มเท แต่อะไรที่มันไม่สำคัญหรืออะไรที่มันแก้ไม่ได้ มันไม่สบายใจ ฉันอาจจะขอจบ และในขณะเดียวกัน ถ้าบางเรื่องไม่ยอมจบ มันก็ จะเลือหลัง ยังไงก็ต้องจบ ไงก็ต้องเปลี่ยน บางความสัมพันธ์ ยังไงก็ต้องยอมรับว่าต้องจบ ต้องเปลี่ยน คุณจะเป็นเหมือนคนเดิม ทำเหมือนเดิม มันก็ไม่ได้ ไปหาคำตอบเอาละกัน นะคะ เออ ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนเลย ใจเย็นๆนะ อืม คิดเครียดเนาะ คิดเครียดเบื่อๆ แต่ว่ามัน The World มันรับมือได้นะคะ แต่บริบทรอบตัวมัน มันเบื่อ มันเซ็ง มันไม่ถูกใจอะไรสักอย่างนะคะ เออ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วก็พวกเนี้ยเรามาระวังนะ แบบ อุบัติเหตุนะ ทำอะไรก็อย่าประมาทก็แล้วกันเนาะ เออ แต่ได้เงินอยู่แหละ เงิน หรือบางคนนะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการซ่อมบ้าน ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้ก็ได้นะ ต้องใช้จ่ายเยอะๆนะคะ เงินเหรอ เงินก็สิบเหรียญ บางทีเงินมันเยอะนะ เงินก็เข้าเยอะแหละค่ะ แต่ว่ามัน มัน มันมีค่าใช้จ่ายแบบปุบปับ มีของต้องเสีย ต้องซ่อม ต้องเปลี่ยน ต้องใช้จ่าย บางคนอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยอาการประมาณแบบนี้นะ ช่วงเนี้ยการสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงเจ้านาย รวมถึงลูกค้า อย่างที่บอกว่าดาวมันเดินในภพที่ศาสตร์การติดต่อสื่อสารเราก็ควรจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีอัธยาศัย The World นะคุณต้องเปิดรับนะ ไม่ว่าคุณจะเบื่อคุณจะเซ็งอะไรก็ตาม คุณต้องเปิดรับ คุณต้องแบบยินดีนะคะ ยินดีและใช้มันให้เป็น มิฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายจากลูกค้าคุณได้ อืม กันเนี่ยถ้าทางเขาจะเหนื่อย เอามันเหนื่อยเนาะ แต่อย่างที่บอกไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ที่คุณจะทำแก้ไม่ได้ คุณแก้ได้ จริงๆ Tower เนี่ยมันมองได้อย่างหนึ่ง คือว่าอะไรที่คุณแบบยึดติด แน่นอน มันอาจจะไม่แน่นอน มันเปลี่ยนได้นะคะ อะไรที่มันตั้งตรงอยู่ดีมันชึบเลย เออ มันก็อาจจะทำให้เราทลายอีโก้บางอย่างออกไปก็ได้นะคะ เออ เนี่ยระมัดระวังนะ อะไรที่มัน มันยืดเยื้อยาวนาน มันปุบปับจบได้เลย ต้องระวัง นะคะ นายสำหรับชาวกัน ที่เลือกไพ่กองที่สามนะ กองที่หนึ่งสองดูก็คิดเครียด มาดูกองที่สามกัน เออ ให้มันมีไฟหน่อย ไฟมาแล้วนะ ไฟข้างหน้าเป็นยังไง เออ โอกาสดี เออ ไพ่กองนี้มัน มันดีจริงๆ อ่ะ มีโอกาสพัฒนา อุ้ย มีความรัก อุ้ย มีความอุดม เฮ้ย กันจะได้เงินหรือเปล่า ทำไมสิบเหรียญหมดเลยเนี่ย โอ้ ไพ่กองนี้ดีมาก เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย กันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมัน เดี๋ยวดูดาว อ๋อ อ๋อ โอเค ก้ามันอยู่มรณะ เกตมันอยู่มรณะ คืออย่างนี้ค่ะ ช่วงเนี้ยกันเนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากไปข้างหน้าแต่มันก็มีเรื่องราวที่ไปข้างหน้าไม่ได้บางอย่างต้องรอไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจขึ้นอยู่กับกติกาสมมุติว่าคุณอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากจะเปลี่ยนแปลงอ่าถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้สมมุติคุณขอเอกสารเอ่อเสนองานผ่านไหมก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยศักยภาพคุณโอเคแต่คุณต้องรอนะ เออทุกอย่างอาจจะกำลังตรวจสอบอยู่สมมติคุณกำลังยื่นเอกสารไปต่างประเทศมันมีแฮงแมนอย่างนี้แต่มันมีกำลังตรวจสอบอยู่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการและช้า ใจเย็น เออคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมอ๋อมันตอนนี้มันยังภาวะหยุดนิ่งอยู่กำลังตรวจสอบอยู่ รอไปเถอะ นะเออสมัครงานเหรอรอไปก่อน ทุกอย่างกำลังตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะมีความคาดหวังอะไรหลายๆอย่างแต่มันเหมือนกับว่ามันยังต้องรอมันมีความลังเลในการตัดสินใจนั่นเอง อือหือทีนี้ ถ้าช่วงนี้จะลงทุน ดูอะไรให้ชัดเจนแปดดาบเนี่ยบางทีอะไรมันปิดหูปิดตามันมัดมือชกหรือเปล่า เออ นะจะไปลงทุนอะไรกับใครเผลอๆจะเป็นหนี้หรือเปล่าดูให้ดีนะ เออหรือไปลงทุนกับเขาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเขาไม่เล่นตามกติกาอ่ะบางลงทุนกับคนรักคู่ครองไม่เล่นตามกติกาเนี่ย นะคุณดูให้ดีนะคุณดูให้ดีนะคุณดูให้ดีนะตัวใครตัวมันนะมันนานนะเออ ไม่แย่หรอกไพ่กองเนี้ยแต่แค่ว่าทุกอย่างต้องรอทุกอย่างต้องเล่นตามกติกาต้องอดทนรอทำให้เต็มที่นะคะโอกาสความก้าวหน้าความสำเร็จมันมีนะเป็นช่วงเวลาที่ดีความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันอย่างที่บอกอะถ้าเกิดใครลงทุนกับคนรักคู่ครองแม่หมอบอกได้เลยว่าไอ้เงินส่วนต่างส่วนแบ่งผลผลิตผลรายได้บางอย่าง มันอาจจะโดนมัดมือชกอะจะได้ไม่ได้เออยิ้มไม่ใช้ก่อนอะไรเงี้ยลงทุนต่ออะไรเงี้ยคุณระวังให้ดีนะคะแต่ท่านี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ เอ่อลงทุนกับหุ้นส่วนก็เช่นเดียวกัน มัน มันมันอย่างนี้ไพ่กองเนี้ยอารมณ์ประมาณว่ามีหน้าที่อะไรก็ทำไปแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมีความก้าวหน้าทุกอย่างต้องใช้เวลาทุกอย่างต้องมีการตรวจสอบอารมณ์แค่นี้เองจริงๆทำอะไรต้องพิถีพิถันต้องอดทนต้องทุ่มเทต้องอุทิศตัวรอจ้ะ โลภไม่ได้ ก็โลภอยู่อยากได้เร็วอยากได้พุ่งไปอยู่แต่รอทีนี้ความรักความสัมพันธ์ไพ่มันดีอยู่นะแต่ อืม ไพ่บอกว่า ถ้าคุณ เรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้ามันมีปัญหานะ มันก็ มันก็ยังตัดกันไม่ขาดนะเออถ้าใครมีปัญหาแบบไอ้นู่นนี่นั่นมันยังตัดกันไม่ขาดหรือมันยังเลือกกันได้ไม่ลงตัวแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดเนี่ย ก็เลือกนะตรองดูค่อนข้างเยอะใช้เหตุผลก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในความรักความสัมพันธ์นะคะคนมีคู่มีแฟนเนี่ยการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้ามีปัญหากันมีอะไรไม่เข้าใจกันต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะ justice นี่คือคุณต้องละเอียดคุณต้องคุยกันให้ชัดเจนอย่าใช้อารมณ์โดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้ไม่ได้มีความหวือหวาหรือความน่ากลัวอะไรเลยเพียงแต่อย่างที่บอกค่ะทุกอย่างต้องอดทนรอทุกอย่างรีบเร่งไม่ได้ทุกอย่างต้องมีการศึกษาการพัฒนาทำอะไรก็ตามอยู่บนเหตุและผลอยู่บนความฉลาดไม่ใช่การใช้อารมณ์หรือวัดดวงค่ะนะคะทุกอย่างจะได้ตามกติกาอดทนสักนิดนึงนะคะอะไรก็ตามสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมาปฏิบัติแบบตรงไปตรงมามันมี justice ไงนะคะและไพ่กองนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจังหวะนี้คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่มันก็ตัดสินใจยาก นะอย่างมากแกล้งตาย <laughs> นิ่งไปก่อนนะคะดวงดีค่ะดวงดีดูคิดดูแบบมัน กันสามกองเนี่ยมันมันเหมือนจะดีอะแต่มันล้าล้าจุกจิกวุ่นวายใช้เวลานะคะใช้เวลา น่าจะไปได้ดีอยู่แหละโชคดีค่ะ